พบกับสืบสต็อกเชอร์ล็อกหุ้น หุ้นน่าสืบในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ มีนักลงทุนเข้ามาเก็งกำไรซื้อขายกันอย่างคึกคัก จนทำให้มูลค่าการซื้อขายหนาแน่นติด Top 10 ของหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดบนกระดานหุ้นไทยในช่วงเช้าวันนี้ ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้เปิดบวกทันทีที่ 35 บาท 50 สตางค์ก่อนจะขยับขึ้นไปแตะ 36 บาท หรือบวกขึ้นมาประมาณ 3% ด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า 300 ล้านบาท เราลองพูดถึงหุ้นบริษัทไมเนอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน หรือว่า MINT ทำธุรกิจโรงแรม อสังหาริมทรัพย์ ร้านอาหาร และเป็นตัวแทนนำเข้าสินค้าแบรนด์เนม ผลการดำเนินงานของ MINT กำไรสุทธิโตอย่างก้าวกระโดดจาก 1,200 ล้านบาทในปี 53 ขึ้นมาเป็น 7,000 ล้านบาทในปี 58 จากแผนการโตอย่างก้าวกระโดดด้วยการเข้าซื้อกิจการ ราคาหุ้น MINT ที่ดีดตัวขึ้นมาในช่วงนี้ ส่วนหนึ่งเป็นแรงเก็งกำไรต่อประเด็นข่าวครม.ลดค่าธรรมเนียมวีซ่า 21 ประเทศออกไปอีก 6 เดือน จากเดิมที่จะหมดในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ จึงส่งผลดีต่อภาคการท่องเที่ยว ความเห็นของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เลือก MINT เป็น top pick ของหุ้นในกลุ่มโรงแรม เนื่องจากแนวโน้มธุรกิจที่ยังเติบโต รวมไปถึงแผนการลงทุนที่ MINT วางงบไว้สูงถึง 40,000 ล้านบาทในช่วง 5 ปีข้างหน้า แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือทุกโบรกเห็นตรงกันว่ากำไรในไตรมาสที่ 4 ของปีก่อนจะอ่อนตัวลง เนื่องจากเป็นช่วงของการไว้อาลัยและฐานในปีก่อนที่สูงมากจากยอดโอนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ส่งผลให้ภาพรวมในปี 59 กำไรสุทธิของ MINT จะกลับมาลดลงเป็นครั้งแรกในรอบ 6 ปี ก่อนที่จะดีขึ้นตั้งแต่ไตรมาสที่ 1 ของปีนี้ โดยคาดว่ากำไรจะกลับมาเติบโตได้ราว 15-17% นักวิเคราะห์ให้ราคาเป้าหมายหุ้น MINT ไว้ในช่วง 41-46 บาท และได้รวมผลกระทบเชิงลบในไตรมาสที่ 4 ไปแล้ว ราคาเป้าหมายดังกล่าวจึงมีอัพไซด์จากราคาบนกระดานราว 14-27% การจับจังหวะการลงทุนจึงเป็นสิ่งสำคัญ ส่วนสัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรกฟิลิปประเทศไทยศศิมาหัตถกิจนิกร มองว่าสำหรับการเก็งกำไรหุ้น MINT สามารถเก็งกำไรได้ในกรอบแนวรับแนวต้านที่ไม่กว้างมากที่แนวรับ 35 บาท แนวต้าน 37 บาท และมีจุดขายตัดขาดทุนที่ 34 บาท 50 สตางค์